ที่เล่นมีตั้งมากมาย มาเล่นกันตรงนี้นะ
เล่นกันเมื่อกี้หอมหอมเลย
อือหือ
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเลย
เฮ้ยดูไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเราจังหวะ
ไอ้เจ้าจะออกไม่กล้าออก
อ้าวคู่นั้นตีกัน คู่นี้ตีกันแล้ว
เออเออ
อ้าว คู่นี้ตีกันแล้วจ้า
นะ
คู่นั้นรอตี ตีกันแล้วจ้า ดำจิ๋วกับดำน้อยจ้า อือหื
นี่นี่
อ
นี่นี่แทะหัวแน่นเลย
นะฮะ ดำจิ๋วกับดำน้อย
นี่นี่
อื
นี่มีมวยคู่เอก
ม อืม อืม ไอ้ดำจิ๋วหูตั้งแล้ว ไอ้ดำจิ๋วหูตั้งแล้ว คู่นี้สรุปไม่ตีกันทั้งนั้น
จบข่าว ไปดูมวยคู่เอกดีกว่า
นี่สะกิดสะกิดก่อนสะกิดสะกิด นี่ อือหือ มาดิพี่ข้าวหอม อือหือ น้ำพลอยไม่กลัวใครอยู่แล้ว นี่นี่นี่แน่นี่แน่วิ่งหนีเลย น้ำพลอยชนะอีกแล้ว เย้จุดดัด ที่เขาไปไม่ใช่แล้วลูกเขารำคาญ